สวัสดีค่ะ วันนี้ส่งมอบรถกันช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอ่าตอนนี้พาลูกค้าทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปไหว้รถกันนะคะ โอเค จึ๊บ เนี่ยค่ะ เป็นพวงมาลัยที่เราเตรียมให้ลูกค้าในวันนี้นะคะ เสียงเบาไปนิดนึงนะคะ โอเค คันที่ปล่อยวันนี้นะคะจะเป็น X Series Speed ตัวต่ำสี่ประตูคันนี้นะคะ เป็นลูกค้า เอฟ ซี ที่มาจากทางโคราชนะคะ น้องเปิ้ลนะคะ พยาบาลสาวสวยของเรา คุณกิติยาศรีเจริญค่ะ ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวช่วงนี้เราจะทำพิธีส่งมอบรถกันก่อน เดี๋ยวให้ลูกค้าไว้ที่หน้ารถก่อนนะคะอ่าน้องเปิ้ลขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวน้องเปิ้ลไหว้หน้ารถด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวยืนหันหน้าเข้าหารถแล้วก็ไหว้ได้เลยค่ะ ก็จะติดช่อดอกไม้ที่ป้ายแดงนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ก็ เอ่อตอนนี้แนะนำวิธีการใช้งานรถให้ลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะพาลูกค้าไปไหว้ที่ศาลก่อน แล้วก็ช่วงระหว่างรอใบเสร็จนะคะ ไปกันค่ะ ก็ตอนนี้กำลังปริ้นรูปให้ลูกค้าอยู่นะคะ มันจะเป็นแบบ กล้องอัตโนมัติของเราที่อันนี้สามารถปริ้นได้เลยนะคะ เชื่อมต่อกับ ไวไฟ นี่เราส่งมอบความประทับใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่ สวยงาม เดี๋ยวส่งรูปให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาลูกค้าไปไหว้ที่ศาลนะคะ น้องปั้นรูปถ่ายได้แล้วจ้ะ นี่รูปถ่ายได้เลย อันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปไหว้ศาลค่ะ พี่เหมียวจะพาไปไหว้ศาล จ้ะ เชิญเลยค่ะ ก็แล้วก็จะมีพิธีไหว้ศาลนะคะ ไหว้เจ้าที่ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ วันนี้วันฤกษ์ดีที่ลูกค้ามารับรถก็ขอให้โชคดีร่ำรวยแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้ไม่ได้พูดเยอะนะคะ แต่ว่าจะให้ดูรถเยอะหน่อยนะคะ จะได้ดูความสวยของรถเยอะหน่อย ตอนเราได้ใบเสร็จแล้วจะไปส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะขออนุญาตสอบถามน้องเปิ้ลนิดนึงนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถอีซูซุนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ เป็นตัวรถของ Isuzu อะค่ะ ที่ดูก็คือก่อนที่จะซื้ออะค่ะ ก็จะไปดูพวกรีวิวก่อนน่ะค่ะ เรื่องความปลอดภัย เรื่องการเข้าโค้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะ save ได้ดีมากอะค่ะ ก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะเป็นของ Isuzu อะค่ะ มีความปลอดภัยแล้วก็ขับได้ดีอะค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณน้องเปิ้ลมากๆนะคะ ที่มาใช้บริการที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาใช้บริการกับพี่เหมียวนะคะ ก็จะอยู่ดูแลบริการหลังการขายกันไปยาวๆเลย ขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้โชคดีร่ำรวยเฮงๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้ากลับบ้านแล้ว ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจส่งมอบรถในวันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเหมียวจะไปทำเอกสารอีกสองคันเพื่อส่งมอบในวันจันทร์ที่สิบห้าแล้วก็วันอังคารที่สิบหกนี้นะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
Yeah. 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 Yeah.